หลวง คนก็เจ้าอย่าได้ไปเที่ยวลินในดวงกระแมนคนก็เจ้าอย่าได้ไปเล่นลินน้ำสางงา
สบายดีพี่น้องสบายดีหมู่พวนเมื่อทุกคนเด้อมาพอกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ที่ช่องท็อปทินสวรรค์มื้อนี้สาวดอนกะ กำลังมางานแต่งพี่น้องเป็นงานแต่งดองหรือว่างานแต่งงานของ น้องสาวของหมู่สาวดอนนี่แหละเป็นหมู่กันแต่สมัยเรียนเนาะน้องสาวเพิ่นเสียนเอาผัวเพิ่นก็เลยให้เกียรติเนาะเชิญมางานดองนี่ก็คือบัตร บัตรเชิญหรือว่าการ์ด การ์ดเชิญเนาะพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้เนาะก็ทางทีมงานของเบาไล่เพิ่นก็ได้เอาเครื่องเสียงน่ะมาช่วยในงานเพราะว่าหมู่ของสาวดอนเนาะก็เป็นเอื้อยของเจ้าสาวอะแหละก็โทรหาว่าอยากให้มาช่วยแหน่ อันถ้าว่าสิจ้างก็บ่มีเงินเนาะก็ต่างหากันเลย สาวดอนก็เลยล่มกับเบาไล่เบาไล่เพิ่นก็เลย มาช่วยเหลือเนาะมาช่วยเหลือในงานเพิ่นก็แล้วแต่น้ำจิตน้ำใจเพิ่นสิให้ค่านักร้องค่าคีย์บอร์ดแล้วก็ค่าโฆษกเนาะและตอนนี้สะดอนก็กำลังสิเข้าไปในงานเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องเขาไปเบิ่งไปชมบรรยากาศในงานแต่งดองแบบประเพณีลาวเนาะว่าจะเป็นจังใด เข้าไปนำกันเลยเนาะพี่น้อง ในงานแต่งที่สะดอนมามื้อนี้เนาะก็แม่น อยู่บ้านสนามไชนครไกรสอนแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ติดกับเส้นทาง อา หนึ่ง ใกล้กับวงเวียนอาเซียนประมาณสองร้อยเมตรทุกคนตอนนี้ก็อยู่หน้างาน
สบายดีพี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อน ที่กำลังติดตามทั้งช่องน้องท็อปทินสวรรค์อยู่พี่น้อง
อันนี้ก็คือสาวลาวเนาะพี่น้องเพิ่น หับบัตรเชิญอยู่หน้างาน มีแต่คนงามๆเลย บรรยากาศอยู่ในงานพี่น้องตอนนี้ก็เวลาประมาณแปดโมงปลาย อันนี้ก็คือ ผ้าสาก ที่ว่าให้แขกมาร่วมงานได้ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก นี่ก็คือโต๊ะอาหารไว้รับแขกเวลาเพิ่นมา ร่วมยินดีในงานดองนะพี่น้องแต่ตอนนี้แขกกับเพิ่นก็กำลังมาแต่ก็ยังบ่หลายเพราะว่าเพิ่นเชิญแขกมาร่วมงานกะ สิบเอ็ดโมงเพื่อรับประทานอาหารตอนเที่ยงเลย พี่น้องตอนนี้เนาะขบวนแห่เคยกำลังสิมาฮอด หน้างานเลยเนาะพี่น้องเฮามาเบิ่งนำกันเลย บรรยากาศในงานแต่งดองประเพณีแบบลาวๆพี่น้อง เฮาแน่บ่เห็นเด้เห็นเจ้าบ่าวแล้วทุกคน
คนก็เจ้าอย่าได้ไปเที่ยวดินในดงกะแมนคนก็เจ้าอย่าได้ไปเล่นลิ้นน้ำสางงาคนก็เจ้าอย่าได้ไปเล่นลิ้นน้ำปลาผู้ใหญ่ คนก็เจ้าอย่าได้ไปอยู่ซ้อนสมสู่ทางเมืองว่ามาเยอะควันเอ้ย เกสีมือนี่แม่นมือดีสีสีมือนี่แม่นมือมัน นอนรับให้เจ้าได้เงินหมื่นก็ว่ามือนี้วันนี้นอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสนก็ว่ามือนี้วันนี้ สามวันให้เจ้าได้แก้วมุงคุณเจ้าเนื้อหามือให้เพื่อได้เสื้อผ้ามาหาเจ้าเนื้อเจ้าเป็นเคยให้เจ้าทำใจกวงสัพพสิ่งนั้นใด ไล่ไก่ไหวซื้อไล่ไม้ไหวสิ่งไล่วัวควายวัวหึง เฮือนหลังต่ำแม่นเฮือนอาหลังกาสูงกระตอดใส่ประลมหลังกงกันแม่นเฮือนพ่อแม่ เกยสะต่อหลังสูงแม่นเฮือนลุงแลเฮือนฟ้าขันเจ้าได้กินสีให้เจ้าทรงอา ขันเจ้าได้กินป้าเจ้าทรงยาเพื่อเจ้าว่าเจ้าบุญกวางสู่พาย มีลูกยิ่งลูกชายให้ได้ผู้ประเสริฐให้ได้ลูกแก้วเกิดห่วมอุทธรให้เป็นคำสอนบิดามารดาพ่อแม่ ใจแผ่กวงพี่น้องวงศาตาเบื้องซ้ายเจ้าอย่าเหลือดูซ้ายตาเบื้องขวาเจ้าอย่าแลดูสู้ ถึงยามค่ำให้เจ้าแต่งผ้าเขาถึงยามเศร้าให้เจ้าแต่งผ้าง่าย
ที่มีเกียรติที่ได้มาร่วมในงาน สุขสันต์อันเป็นสิริมงคล ให้กับผู้บ่าวสาว ทางเจ้าบ่าวสลักใจเทพ เทพพโส และกระทั่งเจ้าสาว เพชรสวรรค์โคตรวงศาก็ถือว่ามาห้ามไส้พี่เสยน้องอยู่ที่บ้านสนามไส้นครเกษร เป็นสารกิจวันนี้ก็ถือว่าสุดที่ภาคความภูมิใจหลายโดยเฉพาะแล้ววันนี้จะว่านำโดยทีมงานของพวกเรา นักร้องนักเสพเนาะ ทั้งอาจารย์คีย์บอร์ดทั้งอาจารย์ติก็ถือว่าได้ มาเสพให้บรรดาแขกประธานได้บริสุทธิ์ไปพร้อมๆกัน
คนก็เจ้าอย่าได้ไปเที่ยวดินในดงกะแมนคนก็เจ้าอย่าได้ไปเล่นลิ้นน้ำสางงาคนก็เจ้าอย่าได้ไปเล่นลิ้นน้ำปลาผู้ใหญ่ คนก็เจ้าอย่าได้ไปอยู่ซ้อนสมสู่ทางเมืองว่ามาเยอะควันเอ้ย เกสีมือนี้หดแหลงตายก็ไม่นำอันนี้หด
พี่น้องพิธีการสู่ขวัญผูกแขนในงานแต่งของเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็
ก็แม่น้ำมันนี้หดตอนพันปากก็แม่น้ำนี้หดจำปีบ่เสาดอก
ใกล้จะสำเร็จแล้วเนาะ ผู้ ผู้ที่นั่งข้างๆของเจ้าสาวก็คือเป็นแม่เจ้าสาวเนาะ
ไฟอ้อยหอยดอกภูมิ
แล้วก็ต่อมาก็คือพ่อเจ้าสาว
โยมจีดอกตามังตาปีเดือน
ภาคเบื้องเจ้าบ่าวนั่งเนาะก็เป็นพี่น้องทางฝ่ายชาย
ไอ้เลื่อนพายเลื่อนหัวพายผู้ขาจึงใบเอาเทียนเงินเทียนคำมาผ่าน
และก็ อ้ายเอื้อยน้องทางฝ่ายหญิงเนาะ
ว่าสาธุเด้อน้ำหยาดใส่มือเบื้องครัว ขอพยุจับจับ
พี่น้องตอนนี้เนาะ
นี้
พิธีการ
นี้
สูตรขวัญก็แม่นแล้วแล้วเนาะหมอพรเพิ่นกำลังผูกแขนให้คู่เจ้าบ่าวเจ้าสาว
แม่เจ้าก็
เพราะว่าประเพณีของ
อืม
ลาวเราเนาะก็คือให้หมอพรเป็นคนผูกก่อนหลังจากนั้น
อาเจ้า อา
จึงแม่นพ่อแม่อ้ายเอื้อยน้องและก็ญาติที่มาร่วมในงานดองเนาะ
แล้วให้ขวัญเจ้ามาสามสิบสองขวัญให้มาเต่าเก่าสิบสองขวัญให้มาโฮมให้เป็นนี่แม่นไผ่แก้วเจ้าให้เจ้าหมันปั้นทางเขาขวงให้เจ้าหมันปั้นข้าวเพื่อนให้เจ้าหมันปั้นเครื่องสามมุกให้เจ้าหมันปั้นผู้สักรอมือนี่เป็นมือสันวันดีมือนี่เป็นมือสันวันชอบมือประกอบวันงามเพิ่นปลูกไม้ให้เป็นดงบัวมือนี่วันนี้เพิ่นบงสงให้เป็นเหล่าบัวมือนี่วันนี้เพิ่นบงคือเจ้าให้เป็นครูพ่อเมียก็ว่ามือนี่วันนี้ตั้งแห่แต่นี่เมื่อหนาจะได้เป็นผู้เพศเมียมานหัวมาเยอะคนเอ๋ยให้มาพันกันดังเสือกเฮือให้มาเพื่อกันดังเสือกสร้างอย่าได้มากจักงามให้เป็นผัวเดียวเมียเดียวให้เป็นอาวิวามหามงคลมันแกนขอให้แม่นผัวเดียวเมียเดียว
พี่น้องตอนนี้สะดอนก็สิผูกแขนให้คู่บ่าวสาวเพิ่นเนาะ
เออเขา เขาให้ เขาให้เคยให้ไพ่นางตังบ่ เออนางนี่ครับเออ เออมันยังบ่นางเลย
เฮ้ยยังมาพี่ด้วยอ่ะ
นี่เป็นมือสันวันดีมือนี่เป็นมือสันวันชอบมือประกอบวันงาม พวกลูกทั้งสองสร้างครอบครัวใหม่ ได้มีขันหาดอกไม้ธูปเทียนพร้อมทั้งว่าขอคารวะสมบัติสมมาขอบุญขอคุณน้ำพ่อน้ำแม่ เออขอมั่นขอยืนขอหั่งขอมีคือพ่อคือแม่ มโนกรรมันใดที่พวกลูกทั้งสองเหตุสลังพังพาดผิดพลาดประการใด ขอให้พ่อแม่ทั้งสองกำสองพายอาโหสิกรรมบ่ให้เป็นบาปเป็นกรรมให้พวกลูกทั้งสองเป็นผัวเดียวเมียเดียว
ตอนนี้เนาะเจ้าสาวและเจ้าบ่าวกำลังขอขมา นำอันเฒ่าแก่แนวโฮมทางฝ่ายซ้ายเนาะ
นักก็ช่วยกันหามยากก็ช่วยกันดึงแล้วบ่ให้ท้อให้
ตอนนี้เนาะทางผู้ใหญ่เพิ่นกำลังป้อนไข่คู่บ่าวสาว
เอาหัวถูกเข้ากันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเท่ายืนเท่ายืนลูก
เออ
ให้ห่างให้มีเด้อลูกเด้อกินไข่หันให้อยู่ดีมีแห้งให้ฮอดร้อยบัวอายุนะ เออเอาแล้ว
พี่น้อง ตอนนี้กำลังกินตำหมักฮงมาเด้อมากินตำหมักฮงกับเจ้าสาว แล้วก็แม่เจ้าสาวนะพี่น้อง ตอนนี้กำลังกินตำหมักฮง
ทำอีแล้ว
กินตำหมักฮงกันเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บมื้อนี้ <laughs> พี่น้อง นี่ก็คือหมู่ของสะดอนเนาะ
เอาอาถือว่าท่านเด็กผู้ไทยเป็น
แต่สมัยเรียนนำกันนี่แหละ
พักยอดโย
อันเป็นเอื้อยของเจ้าสาวอยู่ในงานแต่งมื้อนี้ที่สะดอนมาในงานพี่น้อง
อีกพอดีก็ถือว่าผู้ใหญ่ประกาศแน่เนาะหรือว่างานหลายๆบอลถือว่าเป็นประกาศ
เพิ่นก็ชื่อสาวตุ้ย
เนาะงานทอดปีใหม่
สบายดี
อ่า
ออกงานหลาย
สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องสะดอนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อ
โดยเฉพาะแล้วก็ถือว่างานดอกออกหวังบ่ งานปีใหม่สู่เฮือนงานต่างๆเนาะเป็นก็จะ
ขอบใจพี่น้องทุกๆคนที่ติดตามและก็ให้กำลังใจ
ดี อ่าไปใช้แล้วโดย
อันทองช่องท็อปทินสวรรค์เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
เจ้า
<laughs>